มาเยี่ยมฟาร์มพี่น้องคนงานไทยครับ <coughs> คนเชียงรายหรือคนจังหวัดน่านมั้งครับจำไม่ผิดเนี่ยบ้านพักอยู่ตรงโน้นครับเดี๋ยวเพิ่น จะออกมารับผมอยู่ นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมครับนะครับทำงานคนเดียวนะครับในฟาร์มมีคนเดียว ไม่มีวันหยุดครับเงินเดือนหกหมื่นห้านะครับ เงินเดือนหกหมื่นห้ารีดนมวันละชั่วโมงนิดๆไม่ใช่ครับครั้งละชั่วโมงคาบละชั่วโมงครับ เนี่ยโรงรีดอยู่ตรงนี้ครับ แต่วัวอยู่ตรงนี้ วัวคลอดใหม่วัวสาววัวแก่วัวเฒ่าวัวทุกอย่างครับรวมอยู่ในตรงนี้หมดเลยนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย สี่สิบตัวนะเพิ่นว่าเดี๋ยวจะถามเพิ่นครับตอนเนี้ยไม่รู้จะเยอะขนาดไหนแล้วแต่มองในสายตากับคร่าวๆประมาณนี้แหละครับมีโรงเรือนเดียว ฝั่งนนก็เป็นวัวสาววัวทองครับอีกข้างนึงนะครับ ไม่ไม่ผสมอาหารเองนะครับรีด นมอย่างเดียวอาหารซื้อนะครับ นี่อันนี้ก็เปิดประตูออกหน้านี่ครับเปิดประตูปื๊ดไปนี่ เปิดประตูปิดถนนไว้นะครับอะไรงัวไปรีด รีดชั่วโมงนิดๆก็เสร็จครับรีดชั่วโมงนิดๆก็เสร็จ เพิ่นก็จะรีดเช้ารีด รีดเช้ารีดเย็นนะรีดเช้ารีดเย็น นะครับนี่ วัวก็มีทุกเบอร์ทุกไซส์ครับระดับเลขสี่ตัวสามตัวมีหมด แต่ที่ขาดไม่ได้จริงๆครับพัดลม ครับ โรงเรือนแค่นี้พัดลมสี่ตัวครับนะครับแต่ก็ยังพ่วนที่เราเห็นไหมครับยังเป็นก้อนเป็นยังอยู่ ตามพื้นเนี่ยครับเพราะว่าเป็นอันนั่นครับเป็นช่วงอากาศหนาวเนี่ยอากาศเย็นเนี่ย <coughs> นะครับ มีลูกวัวอยู่นิดเดียวครับเดี๋ยวจะพาไปดู ลูกวัวก็คลอด เดือนละ สามตัวสี่ตัวขึ้นมานะครับในในนี่คือข้อมูลเก่า นี่อยู่คนเดียว นี่ <laughs> นี่ครับลูกวัวมีแค่นี้ครับ <coughs> เลี้ยงรวมกันเลย อา <laughs> หารก็กินนี่ครับอาหารก็จะจะเป็นอาหารของวัวรีดครับตักมาให้กินเลย ครับ แล้วป้อนนมนิดหน่อย ตรงนี้น่าจะเกิดไหมครับนี่จะคลอดไหมมั้งนี่ ร้องอยู่ครับร้องหิวนมอยู่นะครับก็มีรถหนึ่งคันสำหรับเข้าพวนครับ เดี๋ยวต้องมาทำคลิปนะครับ นี่ สวัสดีครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมาทำคลิปกันเนาะ
แต่ สี่โมงอะมีคนรีดอยู่
เหรอ
ฟาร์มข้างหน้าก็รีด
ข้าง ข้างหน้าอ๋อกี่คนเขาอยู่สองคนเหมือนกัน
สองคนฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนู้น
ครับ อืม เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปไปดูฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งที่เขากำลังป้อนนมลูกวัว ใช่ไหมแต่แต่เขาเรียกเวลาเดียวเดียวกันไหมครับ
ใช่แล้วก็ ใช่แต่สองฟาร์มอ่ะมันที่รีดตีสี่กับสี่โมงอ่ะตอนนี้กำลังรีดมั้งฟาร์มข้างหน้าไปดูไหมฟาร์มหน้าหมู่บ้านอ่ะ
รู้จักเขาไหม
รู้จัก
ไปไปไปฟาร์มไหนก็ได้
แต่กำลังรีดนมตอนนี้
ครับไปดูฟาร์มไหนก็ได้ครับได้หมดนี่นะครับตอนนี้รีดกี่ตัวนะของเรา
ตอนนี้อยู่ เอ่อห้า
อ๋อเยอะ
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าแล้ว
ห้าสิบกว่าแล้ว
อ่าเดี๋ยวเข้ามาทับชมครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาชมคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อได้มากครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมอีกฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
มันจะมี จะไปดูฟาร์มไหนฟาร์มรีดนมหรือฟาร์มให้นมลูกวัว
ไปลูกวัวก่อนไหม
ลูกวัวใกล้ๆนี่แหละ
อ่าลูกวัวก่อนครับ